ฮอตสตาร์
กานต์เผยยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ศาลพิพากษาเสกจำคุก สองปี สิบแปด เดือน ครอบครัวเสียใจ กรณีศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษจำคุกนายเสกสรร สุขพิมาย หรือเสกโลโซ ร็อกเกอร์ชื่อดังเป็นเวลา สองปี สิบแปด เดือน โดยไม่รอลงอาญา ในคดียิงปืน เสพยา ข่มขู่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุม ด้านกานต์ วิภากร ยื่น หกแสน ประกันตัว ศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว หลังตกเป็นข่าว กานต์ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่าขอยังไม่รับสายใครใดๆทั้งสิ้น เพราะตอนนี้ครอบครัวเศร้ามาก ขอเวลาเยียวยาจิตใจ ซึ่ง เฟซบุ๊ก เสกโลโซก็ได้แชร์ข้อความดังกล่าวด้วยเช่นกัน กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกสื่อและประชาชนเป็นห่วง โทรศัพท์มาทุกสำนัก ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่รับสาย ตอนนี้เรายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ ทุกคนในครอบครัวเสียใจและเศร้ามาก ขอเวลาเยียวยาจิตใจครอบครัวก่อน โดยเฉพาะพี่เสก ขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณสำหรับคนที่รักเป็นห่วงพวกเราจริงๆ ขอเวลาสักระยะแล้วจะให้สัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮอตสตาร์